สวัสดีครับพี่น้องครับมาพอกันอีกแล้วนะครับกับช่องชาปัญญาฟาร์ม Channel นะครับช่องวิถีของคนเลี้ยงวัวนะครับมื้อนี้พาพี่พาน้องนะครับมาอยู่กับ แปลงหญ้าแพงโกล่าของชาปัญญาฟาร์มนะครับใน อี พี ก่อนอ่าในสองน่าจะเป็นสองย้อนหลังไปสอง อี พี นะครับอ่าเฮาตัด หญ้าแพงโกล่าไปหมักอัดกระสอบนะครับก็มี เอฟ ซี เพิ่นถามผมว่าว่านะครับเป็นหยังคือต้องเป็นแพงโกล่านะครับผมก็สิขอตอบ แบบกำปั้นทุบดินนะครับผมบ่มีหญ้าอื่นครับพี่น้องครับผมปลูกแต่แพงโกลานะครับผมเลยบ่มีหญ้าอื่นสิไปทดลองหมักอัดกระสอบนะครับผมก็เลยใช้แพงโกลาครับหมักอัดกระสอบนะครับจริงๆหญ้าอื่นมันสิหมักดีกว่าด้วยซ้ำนะครับพวกเนเปียจังซี่นะครับมันไปบดแล้วไปหมัก อัดกระสอบไว้มันสิดีกว่าแพงโกลานะครับน่าจะเป็นจังซั่นนะครับแต่ผมบ่มีนะครับผมบ่ทันได้ปลูกนะครับก็คิดว่าสิวางแผนอาจจะปลูกเนเปียหรือกินนิบอมาซ่าหรือย่านายนะครับก็ยังตัดสินใจบ่ได้นะครับรถไถก็กำลังไถอืดๆอยู่นะครับอาจสิแล้วภายในมื้อนี้นะครับตอนนี้ก็ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ได้ลงมาตัดหญ้าให้งัวแต่เว้นนะครับย้อนว่าเป็นวันหยุดนะครับฝนก็ลิ่นผ้าแดดนะครับเฮ็ดเวียกเรียบร้อยแล้วนะครับ มื้อนี้ชาวพญาฟาร์มนะครับพาพี่พาน้องมาเบิ่งวิธีการบริหารจัดการแปลงหญ้านะครับ เฮา บริหารจัดการแปลงหญ้าเฮาบำรุงแปลงหญ้าแบบขี้ข้านครับพี่น้องมื้อนี้ครับ ขี้ข้านแบบใดครับพี่น้องคันเฮาสิ มันนะครับเฮาอาจสิจำเป็นต้องเอาปุ๋ยมาใส่แปลงหญ้าแพงโกลาเทียละหลายๆนะครับอันนั้นมันเป็นแบบมันนะครับ ผมเนี่ยขี้ข้านนะครับผมก็สิตัดมือเว้นมือมือเว้นมือมือต่อมือนะครับเฮามาตัดหญ้าให้งัว ทุกมืออยู่แล้วนะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นเฮามาตัดหญ้าให้งัวแล้วๆเฮากะ กอก ฝุ่นขี้งัวของเฮานั่นแหละครับพี่น้องเอามาบำรุงแปลงหญ้าแพงกุหลาของเฮานะครับมือละหาสอบนะครับจริงๆอ่ะปกติผมเอามาซุมือนะครับมาใส่มือละหาสอบนะครับแต่ก็แล้วแต่ห่วงนะครับแต่ก็บ่ให้เกิน สองสาม มือนะครับเพราะว่ามันสิหนักเกินกำลังอ่าเจ้าของนะครับอย่างมื้อนี้ผมก็เอาอ่า ปุ๋ยขี้งัวในคอกงัวเฮานะครับเอามาใส่แปลงหญ้าแพงกุหลานะครับก็คือจังที่เคยกล่าวไปนะครับพี่น้องครับ ชาปัญญาฟาร์มใช้ปุ๋ย คอกปุ๋ยขี้วัวในคอกเจ้าของเป็นฐานในการบำรุงแปลงหญ้านะครับมันอาจสิบ่ได้งามไว้วึบวับนะครับแต่มันสิซอยบำรุงดินให้ดีขึ้นให้ดีขึ้นนะครับดินก็จะไม่ได้ขาดแร่ธาตุนะครับเวลาที่เฮาจำเป็นที่จะต้องเร่งนะครับให้หญ้ามันเงาให้หญ้ามันงามให้หญ้ามันแตกกอดีนะครับเฮาก็อาจสิใส่ ปุ๋ยชนิดอื่นผสมผสานนะครับบ่ว่าอาจสิเป็นคันช่วงมีเงิน ก็อาจสิไป สั่งปุ๋ยขี้ไก่แกลบนะครับมาลงนะครับมันก็สิแตกกอดีงามผุไว้นะครับอ่าแล้วก็เพราะว่ามัน mix and match นะครับดินก็สิบ่ได้เสียเพราะปานใดนะครับรวมถึงคันเฮาอยากจะใส่ง่ายนะครับขี้ไก่แกลบมันอาจสิสั่งแล้วนานกว่าสิมาถึงนะครับรวมถึง ปัญหาของขี้ไก่แกลบหนักๆหลักๆเลยก็คือมันเหม็นครับพี่น้องครับเหม็นเหม็นแห้งครับแล้วก็เวลาที่ ขี้ไก่แกลบมันมาเนี่ยครับพี่น้อง คันผู้ใดเคยใส่ขี้ไก่แกลบนะครับสิเห็นว่าสิ่งที่ตามกับขี้ไก่แกลบมามากที่สุดคือแมลงวันนะครับมาแล้วมันบ่หนีเลยนะครับพี่น้องครับมันจ๋อปานมิมนะครับผมก็เลย อืมบ่อยากสิใส่ขี้ไก่แกบนะครับหรือว่าคันเอาขี้ไก่แกบมากก็เอามาลงหน้าแล้วก็เฝ้าเทให้เบิดภายในมือเดียวนะครับพี่น้องบ่ซั่นเนี่ยมันเหม็นแห้งนะครับหรือว่าเอามาเทใส่แปลงหญ้าเนี่ย เหม็นลมพัดนี่เหม็นเข้าไป แปลงหญ้าผมเนี่ยอยู่ท้ายบ้านนะครับคันลมตีเข้าบ้านเนี่ยเหม็นเบิดบ้านนะครับพี่น้องครับก็อ่ามันสิเป็นมลพิษทางอากาศในแก่ผู้เพิ่นได้อยู่ใกล้นะครับพี่น้องครับก็เลยบ่ค่อยอยากใส่ เพราะปานใดนะครับคันบ่จำเป็นนะครับอ่าแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหรือเฮาสิปรับไป mix and match ใช้กับปุ๋ยยูเรียนะครับก็บ่มีปัญหานะครับย้อนว่าเฮาใส่ อ่า ปุ๋ยขี้งัวเป็นฐานไว้ให้แล้วนะครับเพื่อบำรุงดินไว้ให้แล้วนะครับคันเอายูเรียมาหว่านในช่วงที่อ่าพอมีน้ำอซอเอแชะเนี่ยมันสิพอมีน้ำเจาะๆแจ๊ะๆเนี่ยมันสิแตก ยอดแตกกองามนะครับพี่น้องกะมัน เป็นข้อดีนะครับของการใช้ขี้วัวเป็นฐานนะครับแล้วมาที่นี่ มื้อนี้ก็คือการบริหารจัดการแปลงหญ้าแบบขี้เกียจนะครับเพื่อบำรุงแปลงหญ้าแบบขี้คร้านนะครับตัดทุกมือใส่ฝุ่นทุกมือตัดทุกมือใส่ฝุ่นทุกมือนะครับคัน บางคนก็สิว่าตัดไปแล้วให้มันผ่านไปจากอาทิตย์หนึ่งจังค่อยสิมาจังค่อยสิมาใส่ฝุ่นนะครับโอ้ยพี่น้องแต่อันมือนี้สองมือสิบสอบตัดแล้วแล้วใส่สิบสอบก็เมื่อยนะครับพี่น้องคันว่าผ่านไปอาทิตย์หนึ่งต้องมายกทีเดียวสามสิบห้าสอบนะครับบ่ไหวนะครับพี่น้องครับคนมันสิเหี่ยวมันสิแห้งสิตายก่อนนะครับคันเฮ็ดซ้ำนี่มือละซ้ำนี่มันก็สิพอดีซ้ำแห้งเฮานำนะครับพี่น้องครับครับพี่น้อง มีความคิดเห็นอย่างใดก็คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับมื้อนี้อาจสิบ่ได้มีสาระอีหยังเลยล่ะครับพี่น้องครับกะพาพี่พาน้องนะครับมาเบิ่งนะครับวิธีการบริหารจัดการแปลงหญ้าวิธีการดูแลบำรุงรักษาแปลงหญ้าแพงโกล่าแบบขี้ข้านนะครับพี่น้องครับกะคันขี้ข้านเฮากับมันขึ้นมือละนิดนิดน้อยๆในในแต่ละมือนะครับพี่น้องครับกะบ่ได้อ่าพ่อสิเปลืองแห้งเฮาขึ้นมาหลายเพราะปานใดดอกครับพี่น้องครับแต่คันคือว่านั่นแหละครับคันเฮามาเฮ็ดทีเดียวเต้าเอาทีเดียวเป็นสองไร่สามไร่มาใส่ฝุ่นนะครับมันเฮ็ดผู้เดียวบ่ไหวดอกครับมีจักสิบมีผมจักสิบคนก็จังค่อยสิพอนะครับพี่น้องครับคันจังซั่นเนี่ยมันก็สิเป็นเปลืองเป็นค่าแรงค่าจ้างไปเนาะครับพี่น้องครับคันจังเสียเฮาใส่แห้งเฮาก็ถือว่ามันเป็นทั้งการบริหารจัดการแบบลดต้นทุนไปในตัวน้ำนะครับและการที่เฮาเอาขี้งัวจากของงัวของเฮามาใส่แปลงหญ้านะครับก็เป็นการอ่า เป็นการทำความสะอาดคอกนะครับเป็นการทำความสะอาดคอกของเฮาน้ำนะครับเพราะว่าเฮาจำเป็นต้องที่จะอ่าไปกวาดอ่าขี้ฝุ่นกรอกขี้ฝุ่นแล้วก็มาใส่แปลงหญ้านะครับแห่งเป็นช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะครับการเฮากวาดออกดูเฮาดูแลดีนะครับคอกก็สิบ่อ่าจื้นบ่ชื้นบ่แฉะนะครับและก็สิบ่ได้เป็นหม่องแหล่งสะสมเชื้อโรคบ่ได้เป็นแหล่งสะสมของไข่แมงวันแมงวีลิ้นเหลือบไหลนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องครับพาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับวิธีการจัดการนะครับอาจจะไม่ได้มีสาระความรู้ใดๆนะครับแต่ พี่น้องบางคนอาจสิว่า หุ้ยภาษาซ้ำนี่นะครับ อย่าว่าภาษาครับพี่น้องครับมันบ่ได้ง่ายเลยนะครับคันได้ลงมือเฮ็ดนะครับคันได้ลงมือเฮ็ดเองนะครับเฮ็ดซุมื้อนะครับพี่น้องครับมันก็บ่ได้ง่ายง่ายดอกครับพี่น้องครับแต่คันพี่น้องสิว่าโอ้ของข่อยตัดแล้วแล้วข่อยว่านยูเรียสำบายใจ เอาที่สะดวกครับพี่น้องครับเอาที่สะดวกเอาที่สบายใจถือกิ้งเจ้าของถือแห้งเจ้าของนะครับพี่น้อง ตอบโจทย์ที่สุดแล้วครับ การเลี้ยงวัวเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์นะครับการบริหารจัดการแปลงหญ้ากะ แล้วแต่ความถูกใจไผมันนะครับอย่างของผมเนี่ยครับลืมผมลืมเอาฮอดนะครับคันเวลาที่ผมมาตัดนะครับผมก็สิ หมูคันแท้ผมก็สิตัดถากแต่งต่อไปน้ำเลยนะครับเพราะว่านี่แหละครับเฮาเฮ็ดแบบขี้ข้านนะครับเฮาตัดฮอดหม่องนี้เฮากะเคลียร์คันแท้ฮอดหม่องนี้นะครับผมเคยแล้วนะครับพี่น้องเคยเคลียร์คันแท้ให้มันแปนเออเติดพร้อมกันเบิดนะครับแปนภายในมือเดียวนะครับใส่แห้งตั้งแต่เช้าฮอดแลงนะครับตัดถากออกทีเดียวแล้วเลยนะครับปรากฏว่าเป็นจังไดครับพี่น้องมันครับย่ามมันยาวมันยาวพร้อมกันคือเก่านะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นมันกะ มากินแห้งเฮาอีกเทียเดียวคือเก่านะครับแต่ขันเฮาตัดฮอดนี้เฮาเคลียร์ฮอดนี้ตัดฮอดนี้เฮาเคลียร์ฮอดนี้หมู่นั่นมันยาวกว่าสามหัวมันนะครับหมู่นี่มันเหียนแล้วนะครับมันก็สิค่อยไล่ยาวไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเฮาก็ค่อยๆได้ไล่ตัดนะครับมันสิบ่ได้กินแห้งเฮานะครับพี่น้องครับครับก็เป็นการวางแผนนะครับของพี่น้องวางแผนแบบใดแน่ปลูกหญ้าชนิดใดแน่นะครับ งัวกินแล้วมีความสุขบ่นะครับคอก เคี่ยขี้ฝุ่นแล้วเอาไปใช้หน้าเอาไปใช้หญ้า หรือเฮ็ดจังใดหรือเอาไปขายกะคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับชาปัญญาฟาร์มเฮาบ่ได้เป็นปราชญ์แห่งการเลี้ยงวัวนะครับพี่น้องเฮาบ่ได้นำเสนอวิธีการที่ถูกต้องที่สุดในการจัดการงัวในการจัดการแปลงหญ้านะครับเฮานำเสนอวิธีการของเราเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันกับพี่น้องนะครับเฮาบ่ได้เฮ็ดคลิปเพื่อให้พี่น้องเอาอ่า เป็น ข้อมูล ไปเถียงกับผู้อื่นนะครับเฮาบ่ได้เป็นจังซั่นนะครับเฮาเลี้ยงงัวนำกันนะครับพี่น้องครับ เฮาเฮ็ดนำกันเฮาเฮ็ดอาจสิบ่คือกันนะครับแต่เฮาแชร์กันเฮาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะครับอันใดเห็นว่าดีนำไปใช้ครับอันใดเห็นว่าบ่ดีแนะนำกันเข้ามาให้ปรับให้ปรุง ให้ อ่า mix and match เพื่อที่จะให้มันดีที่สุดได้นะครับพี่น้องครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันครับพี่น้องครับกะเว้าหลายยายห่างทั้งๆที่บ่มีสาระอย่างเลยครับก็ตามสโลแกนของช่องนะครับช่องที่คำเว้าหลายกว่าสาระความรู้ครับ กับเป็นวิธีวิถีการเลี้ยงวัวของชาปัญญาฟาร์มนะครับ ลาไปก่อนครับพี่น้องครับพบกันใน อี พี ต่อๆไปครับสวัสดีครับชาปัญญาฟาร์ม